วันนี้เดินทางกลับมากรุงเทพพร้อมกับมะขามหวาน เอิ้นว่ามะขามหวาน เพราะว่าเป็นตุ๊กตาลิงนะคะ ที่แฟนเพลงให้เมื่อคืนนะคะ อยู่เมืองมะขามหวานนะคือหล่มสักเพชรบูรณ์นั่นเอง ก็เลยเห็นมันเป็นตาฮักไหมค่ะก็เลยตั้งชื่อให้มัน
โปรดทราบท่านผู้โดยสารของสายการบิน
มันเป็นผู้หญิง ก็เลยว่าสิเอิ้นบักขามก็เลย
นกแอร์ เที่ยวบินที่ DD8407 ซึ่งเดินทางมาจากพิษณุโลก
ขัดๆนิดนึงก็เลยบักขามหวานนะคะเนาะสิได้แบบว่าหวานๆ มันมีข้อดีหลายอย่างเลยค่ะ
โปรดรับกระเป๋าและสิ่งของของท่านที่สายพานหมายเลข
มันมานำตัวน้อยๆนะคะนุ่มๆหน้ามัน เนี่ย
12 ขอบคุณค่ะ
นอนได้พร้อม <laughs> กอดกับอุ่น
Attention please.
ที่สำคัญนะคะ แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ
Passengers on arrival of Nok Air Flight DD8407
มันกินบ่ได้เพราะมันเป็นตุ๊กตาใช่ไหม กลับบ้านดีกว่า
from Phitsanulok, please collect your baggage at belt number
ไป เข้าห้องงานต่อดีกว่าค่ะ
12. Thank you.
ค่ะหวานไปแล้วนะคะ
请注意。